สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ ก็ในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2563 นี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะมาพูดของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็มาติดตามดูกันได้เลยนะคะ ว่ารูปแบบของดวงชะตาของท่านประจำเดือนนี้จะออกมาเป็นแนวทางไหนนะ แล้วก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเดือนส่งท้ายก่อนจะสิ้นปีนี้ แล้วจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันจะมีความเป็นไปได้ในทิศทางไหนบ้าง เรามาติดตามกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของอัตตะ ตัวตนของท่านในแนวทางความคิดช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ ทดลองสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาความสามารถของตัวเองด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเดือนสุดท้ายของปีแล้วหรือเปล่า ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจัง เผื่อว่าปีหน้าเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีก หรือว่าอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านของความชอบความสามารถไปเรียนรู้แบบเป็นจริงเป็นจังไปเลยนะคะ เผื่อว่าเราจะเอามาประกอบเป็นสัมมาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักรายได้รองอาชีพหลักอาชีพรอง ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนธันวาคม แล้วก็รวมไปถึงเตรียมตัวเองพร้อมที่จะเปิดรับเกี่ยวกับความรู้แล้วก็สิ่งใหม่ๆเสมอนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหินะ หินะก็คือเรื่องของความไม่ดีไม่งามหรือว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ความรักเอาว่าเป็นกรณีของท่านที่โสดนะคะ เพราะว่าท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็เราก็ข้ามตรงนั้นไปค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่โสดในช่วงนี้ถ้าท่านกำลังมีเกณฑ์กำลังจะพูดคุยศึกษาดูใจกับใครบ้างนะคะ ในช่วงเวลานี้เด็กก็ต้องบอกเลยว่าระมัดระวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นมากๆ มันจริงจังกับเขามาก แต่เขาจริงจังกับคุณหรือเปล่า อ้าว อันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ คือเหมือนกับว่าเราโอเคกับเขามาก เราชอบเขามาก เรารักเขามาก แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมในรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง แล้วก็แน่นแฟ้น แล้วก็ถึงขั้นพาเราไปเปิดตัวกับครอบครัว หรือแม้กระทั่งเรื่องของทางโซเชียลมีเดีย เขาก็ยังไม่เปิดตัวเราให้ใครได้รู้จัก หรือว่าบอกกับใครต่อใครว่าเราเป็นแฟนเขาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของทะนัง ทะนังก็คือเรื่องของทรัพย์สมบัติมีค่าที่เราอยากจะได้อยากจะมีนะคะ ในช่วงเดือนนี้บางท่านก็มีเกณฑ์อยากจะได้รถใหม่ มีความคิดอยากจะซื้อรถใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการซ่อมบำรุงรถนะ ก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยว กันปีใหม่นี้หรือเปล่าก็มีนะคะมีเกณฑ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สีหน้าด้วยความยิ้มแย้มเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าท่านใดอยากได้รถก็มีโอกาสจะได้สูงมากหรือถ้าท่านใดที่อยากจะเตรียมรถซ่อมทนุบำรุงก่อนจะสิ้นปีนี้ก่อนจะได้ใช้รถในการเดินทางไปเที่ยวนี้ ก็มีเงินที่จะไปทำตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตาปิตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานช่วงเดือนนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่า หัวหน้าใครก็ตามจากที่เคย เป็นอริต่อกันมองหน้ากันแล้วรู้สึกแบบฉันไม่ชอบเจ้านายคนนี้เลยหรือว่าเจ้านายมองหน้าเราแล้วก็รู้สึกฉันไม่ชอบลูกน้องคนนี้เลยในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะกลับมาเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็เขาเองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบทำไมแต่ก่อนฉันไม่เคยมองเธอในแง่ดีเลยทำไมช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าเธอเก่งนะเธอโอเคมากๆเลยนะการทำงานดีขึ้นนะ happy มากๆเลยแหละนี่คือคำพูดคำชมจากหัวหน้าที่เราเคยไม่ถูกชะตากันมาก่อนนะคะแล้วก็กับตัวเราเองก็เช่นเดียวกันว่าที่ผ่านมาเคยมองเขาว่าเขาเป็นคนหยิ่งมากเลยเขาไม่ friendly เลยเขาไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีพูดจากับลูกน้องไม่ดีเลยนะคะก็กลายเป็นว่าก็จะเปิดใจรับเขาเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าทำงานร่วมกันได้แบบ happy ending มากขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะถ้าจะถามถึงเกณฑ์สุขภาพในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายแต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสภาวะจิตใจ นิดนึงค่ะอาจจะเหมือนกับยิ่งท่านใดนะถ้ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในช่วงเกณฑ์วัยทองแล้วนะคะก็อาจจะต้องรับภาระหนักเกี่ยวกับเรื่องสภาวะอารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่ที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายอะไรไม่รู้ลูกตามไม่ทันนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีความแบบ น้อยอกน้อยใจเราง่ายเซนซิทีฟกับคำพูดของเราง่ายเราพูดอะไรไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็ร้องห่มร้องไห้ก็มีนะในบางคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้อง ตามใจท่านหน่อยนะคะอะไรที่สามารถจะ support ช่วยเหลือในมุมมองของความเป็นลูกที่ดีได้เราก็แนะนำว่าให้ช่วยเหลือท่านไปนะคะแล้วก็ท่านใดที่ไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในเทศกาลปีใหม่นี้โอมมองว่าก็อาจจะถือโอกาสตรงนี้ไปดูแลท่านทางในเรื่องของภาวะจิตใจแล้วก็ทางในเรื่องของการพาไปแบบ ทานข้าวดีๆสักมื้อไปเที่ยวกันสัก1คืน2คืนเล็กๆน้อยๆให้เวลากับคนในครอบครัวของเราก็จะเป็นผลในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับโรคภัยสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เรานะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาโภคาก็คือเรื่องของอสังหาเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ เอากรณีของท่านที่อยากจะซื้อก่อนนะถ้าอยากจะซื้อเนี่ยมีเกณฑ์จะซื้อได้นะคะแต่ว่าจะต้องเป็นการกู้ร่วมเพราะว่าถ้ากู้เพียงแค่คนเดียวเนี่ยมันไม่ผ่านนะคะแล้วก็สำหรับกรณีที่ท่านใดอยากจะขาย ในลูกค้าที่เราจะขายได้เลยเนี่ยคือจะเป็นลูกค้าที่มีลักษณะแต่งกายด้วยโทนสีสุภาพเป็นโทนสีธรรมชาติออกแนวน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆดูคุมโทนดูขาวดำดูแบบนูดนูดดูแบบ neutral นิดนึงนะคะแต่งกายไม่ได้ฉูดฉาดไม่ได้ดูเปรี้ยวปี๊ดป๊าดอะไรมากมายนะแล้วก็รวมไปถึงคำพูดคำจาเขาก็จะดูเป็นคนแบบพูดจาเย็นๆดีไหมคะมีปัญหาตรงไหนไหมคะน้องมีข้อมูลตรงไหนที่พี่ควรจะทราบไหมคะถ้าเขาพูดประมาณนี้เสียงอ่อนเสียงหวานพูดจาอ่อนโยนก็จะมีโอกาสที่จะขายให้กับลูกค้าประเภทนี้ได้มากกว่านะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของ มัชชิมา มัชชิมาก็คือความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนกับเรานะคะในช่วงเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไพ่ใบนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะคือไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นตัวแทนไพ่ของความเป็นไสยศาสตร์ความเป็นสิ่งลี้ลับนะคะแล้วก็ เรื่องของสิ่งที่มันเหนือธรรมชาตินะคะในช่วงเดือนนี้ก็ถ้าท่านใดเดินทางไปต่างจังหวัดพกพระไปด้วยนะคะสวดมนต์ด้วยก่อนการเดินทางก็ พกพระขึ้นรถไปด้วยนะเดินทางไปไหนมาไหนนะก็เอาว่าปลอดภัยไว้ก่อนเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าทำตามที่โอบอกเนี่ยมันก็ไม่เสียหายหรอกเนาะสิ่งเหล่านี้คือเราเชื่อเอาไว้ก่อน มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะแล้วก็แถมจะเป็นการป้องกันภัยให้กับตัวท่านเองด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวภัยจากคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดสนิทสนม มีความไว้เนื้อเชื่อใจคนมากเกินไป เอาให้เขาเอาบัตร ATM ไปกดเงินเองโอนเงินไปให้เขาอย่างที่ไม่คาดคิดว่าเขาจะย้อนแว้งทรยศกลับคืนอะไรเงี้ยคือในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกับเกณฑ์ลักษณะ ประมาณนี้เอาไว้ให้ดีๆสำหรับคนใกล้ชิดใกล้ตัวกันเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเนี่ยวางแผนเอาไว้แล้วด้วยนะคือวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นด้วยอย่างเช่นถ้าเขาไม่ยืมเงินเขาคิดตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าเขาจะไม่คืนคุณแต่เขาก็จะทำเป็นพูดว่าแบบเฮ้ยมั่นใจได้เลยนะว่าไม่โกงแน่นอนยังไงก็คืนแน่นอนสิ้นเดือนนี้ต้องให้คืนแน่นอนก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่ารับประกันเลยว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็เสียเพื่อนเลยค่ะเพราะว่าเขาจะผิดคำพูดกับคุณแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ใบแรกบรรทัดที่2ตำแหน่งของตนุ ตนุก็คือตัวตนของท่านในแนวทางพฤติกรรมหรือว่าแนวทางการปฏิบัติช่วงเดือนนี้นะคะก็จะมีการไปมาหาสู่กับผู้ใหญ่ในครอบครัวกับสมาชิกในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้นนะแล้วก็ เป็นไปในทิศทางที่ดี happy แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะในแนวทางพฤติกรรมของคุณหรือว่าเป็นช่วงเดือนนี้เนี่ยเหมือนกับเริ่มหลั่นล้าเริ่มมีความสุขนะ สำหรับชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกดุมภะกดุมภะก็คือเรื่องของเกณฑ์การเงินการเงินเนี่ยโอ้โห บอกก่อนเลยว่าท่านใดที่มีเรื่องของภาระหนี้สินนะคะแล้วก็ถ้ามีความคิดว่าแบบเอ้ยอย่าเพิ่งจ่ายแล้วกัน คงเอาไปเที่ยวก่อนคงเอาไปจ่ายค่ารถค่าอะไรก่อนนู่นนี่นั่นนู่นมีความคิดอยากจะแบบโกงกับเรื่องของภาระหนี้สินอะไรเงี้ยนะคะบอกเลยว่าเขาเอาจริงนะคราวนี้เขาเอาจริงนะก็เตือนเอาไว้ก่อนเลยว่าอย่าไปคิดโกงเขาเลยค่ะก็คืนตามจำนวนแล้วก็คืนตามช่วงระยะเวลาที่มีการ ตกลงกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะมันก็จะไม่ได้ส่งผลเสียหายกระทบอะไรกับตัวเราซะมากมายนะคะแล้วก็ในบางรายสำหรับเกณฑ์กรณีเรื่องของการเงินถ้าท่านไม่ได้เป็นลูกหนี้ใคร ไม่ได้ไปเป็นหนี้กับใครนะคะในช่วงเดือนนี้ก็จะมีการใช้เงินที่ค่อนข้างจะเกินตัวพอสมควรเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงเป็นเงินที่ เหมือนพอเรามาดูเงินในบัญชีอีกทีว่าแบบอ้าว เงินหายไปไหนหมด ฮะมีสิ่งของอะไรที่ฉันซื้อไปบ้างมองหารอบตัวเอ้าไม่มีเลยไม่ได้สิ่งของอะไรใหม่ๆมาเลยแต่มันจะหมดไปกับเรื่องของอะไรก็ไม่รู้กินเที่ยวสังคมบันเทิงเริงรมลักษณะของการใช้เงินที่มันฟุ่มเฟือยเกินตัวมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็เตือนเอาไว้กับเรื่องของเกณฑ์การใช้เงินในเดือนนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะสหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนนะคะเพื่อนเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าเจอกันในแต่ละทีในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ได้พูดกันในเชิงแบบ มีความสุขหรือว่าเป็นความแบบจริงใจต่อกันสักเท่าไหร่มันออกจะเป็นแบบว่าตอนนี้นะชีวิตฉันกำลังจะทำธุรกิจขยายสาขาออกไป10สาขาฉันรวยมากเลยแล้วฉันก็ซึ่งซื้อรถใหม่เพิ่งซื้อบ้านใหม่อะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันเป็นแนวแบบเริ่มคุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มาพูดถึงความสำเร็จของตัวเราเองให้ฟังอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่าเราเลยหลีกเลี่ยงเลยไม่ค่อยอยากจะไปเจอเพื่อนๆในช่วงเวลานี้นะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยโอคิดว่าโอแนะนำว่าไปเจอเลยนะไปเจอเลยค่ะแล้วก็ถ้าเรามองในมุมที่ดีคือการที่เราไปเจอกับสังคมของคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็มาพูดทับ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 เรามากๆเนี่ยนะคะ เราอาจจะมีแรง active ขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่า ฉันจะต้องได้ดีมากขึ้นกว่านี้ฉันจะต้องประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้มันไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องไปแข่งกับเพื่อนๆเขานะคะแต่ว่าแค่แข่งกับตัวเองเอาชนะตัวเองแล้วก็มีคำพูดของเพื่อนๆหรือว่าความประสบความสำเร็จของเพื่อนๆในการเปรียบเทียบกับชีวิตเราแล้วก็เกิดเป็นแรงเป็น power เป็น active ทำให้เราแบบมีชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมในช่วง ปีหลังปี 63 นี้ไปได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่โอแนะนำจากสังคมวงเพื่อนเนาะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยญาติพี่น้องก็จะมีการติดต่อกันทางโซเชียลมีเดียกันซะมากกว่าไม่ค่อยได้พบปะพูดคุยเจอกันต่อหน้าแต่ว่ารูปไหนที่เราลงไปเนี่ยเขามาเมนทุกรูปมากดไลค์เราทุกรูปเลยนะเราเองก็เช่นกันค่ะคือติดตามชีวิตเขาสถานการณ์การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยจากโซเชียลมีเดียต่างๆนานาหรือในบางรายก็ถึงขั้นแบบพูดคุยกันผ่านทาง ไลน์แชทกันตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้เจอตัวจริงกันก็เท่านั้นเองต่อมาค่ะตำแหน่งของอริ อริก็คือคู่ศัตรูคู่อาฆาตอุ๊ยขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะโอ้ข้ามไปตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งของปุตตะกรปุตตะก็คือจะเป็นไพ่รูปที่เป็นหัวใจแล้วก็โดนมีดเสียบแทงเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะต้องขออภัยจริงๆนะคะตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของลูกหลานลูกหลานเนี่ยก็คือกรณีท่านใดที่อยากจะมีลูกในช่วงเกณฑ์ตอนนี้ก็งดความคิดตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้มีความคาดหวังที่จะมีได้แล้วก็กับท่านใดที่มีอยู่แล้วมีลูกหลานอยู่แล้วนะคะก็ให้ระมัดระวังภัยเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยโดยเฉพาะเกี่ยวกับของมีคมนะคะในช่วงเวลานี้ของมีคมถ้าลูกหลานใครกำลังอยู่ในวัยกำลังแบบเริ่มซุกซนเริ่มเดินได้แล้วเริ่มโตแล้วมือคว้านู่นคว้านี่ของมีคมอะไรต่างๆเราต้องเก็บไว้ในที่สูงๆเก็บไว้ในที่ที่เด็กเขาคว้าไม่ถึงต้องระวังกันนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาตอ่ะอันนี้คือจริงแล้วตำแหน่งจริงแล้วค่ะเป็นรูปของหุ่นยนต์ที่หมดแรงเห็นไหมคือหมายถึงคนที่ไม่ดีคนที่เป็นศัตรูกับเราในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงนี้เขาก็จะมีเหตุอะไรที่แบบล้มหายตายจากไปเองค่ะเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะแต่เขาก็คือแบบเหมือนชีวิตเขาก็ ไม่ได้จะพูดว่าไงเดียเหมือนเขาก็แย่ไปเองแล้วเขาก็เหมือนกับเลิกล้มความคิดความตั้งใจที่จะเป็นอริกับเราแล้วอะค่ะก็จะถดถอยหายไปจนเราก็ลืมเลือนเขาไปในที่สุดไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับชีวิตของเราอีกต่อไปหรือแม้กระทั่ง อิทธิพลต่อความรู้สึกของเราไม่ว่าจะเป็นมุมโกรธมุมเกลียดอะไรกันแล้วก็ตามแต่นะคะก็คือจะค่อยๆหายกันไปนั่นเอง ต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตานีปัตตานีก็คือเรื่องของความรักเรื่องของคู่รักเนาะอ่ะเป็นทีละท่านนะคะเอาท่านที่โสดก่อนนะท่านที่โสดคือช่วงนี้ชัดเจนมากว่าไม่ได้สนใจความรักเลยค่ะสนใจเรื่องของการเงินเป็นหลักค่ะตอนนี้ <laughs> คือเหมือนกับถ้ามีคนคุยนะก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าฉันจะทำงานฉันจะหาเงินโตมาฉันจะต้องมีการเงินการงานที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนคุยกับเขาก็คุยในเชิงแบบความร่ำรวยหรือว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตที่เราอยากจะ มาในซึ่งของเงินที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในเกณฑ์ของการเงินสนับสนุน support ซึ่งกันและกันมันไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่ามันก็เป็นความช่วยเหลือพึ่งพากันได้ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ใบแรกบรรทัดที่3นะคะตำแหน่งของมรณะ มรณะก็คือสิ่งที่ยังไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้เป็นการรอคอยเป็นการคาดหวังนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของที่อยู่ใหม่ โภคาเป็นอสังหาเป็นเรื่องของบ้านใหม่เป็นเรื่องของคอนโดหรือแม้กระทั่งถ้ามันมีจิตใจที่อยากจะคิดแบบรีโนเวทบ้านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านซ่อมบำรุงบ้านเนี่ยเงินที่จะเอามาทำตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เพียงพอกับสิ่งที่เราได้คิดเอาไว้ได้คาดคะเนเอาไว้ว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะพอสมควรต้องใช้เงินประมาณเท่านี้แต่มันยังไม่ถึงนะคะก็ช่วงนี้ก็อาจจะข้าม step ไปก่อนกับช่วงตรงนี้นะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะสุภะคือคุณงามความดีคุณงามความดีในที่นี้ก็คือช่วงเวลานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราขึมอะ เรานิ่งมากขึ้นเราสงบนิ่งมากขึ้นมีธรรมะธรรมโมในจิตใจมากขึ้น ใครมาทำไม่ดีกับเรานะ ช่างเขาเหอะปล่อยเขาเถอะอ่ะหรือใครที่แบบเหมือนกับที่ผ่านมาเราอาจจะเคยโกรธเกลียดแค้นอาฆาตอะไรกันมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบฉันไม่โกรธใครละฉันไม่แค้นใครละฉันพร้อมจะอโหสิให้กับคนทุกคนที่เข้ามาแบบมีความสัมพันธ์ในเชิงที่ไม่ดีกับชีวิตของฉันที่ผ่านมาคือเหมือนกับถามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไหมผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วตัวคุณเองเนี่ยมันส่งผลกระทบในเรื่องของภาวะจิตใจก็คือเราเป็นคนที่นิ่งมากขึ้นทำให้เราไม่ว่าจะทำงานหรือว่าจะหาเงินเราก็จะมีความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นไปได้ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้แบบเปาะที่1เปาะที่2เปาะที่3เอาก็ดำเนินไปตามนั้นได้เลยเพราะว่าเรานิ่งมากขึ้นนั่นเองมีจิตที่เป็นสมาธิทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะ กัมมะก็คือการงานนะคะในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห ถ้าที่ผ่านมาพยายามอย่างเหน็ดอย่างเหนื่อยบอกเลยว่าผลของความสำเร็จก็จะส่งผลในทิศทางที่ดี ดีมากถ้ายิ่งเหนื่อยมากก็จะยิ่งดีมากนั่นเองเพราะว่าไพ่นี้เนี่ยเป็นตัวแทนของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือที่ผ่านมาพยายามหนักมากในช่วงนี้ความสำเร็จความดีงามก็จะเป็นผลที่ผลิบานเบ่งบานด้วยนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะความมั่นคงในชีวิตมันก็จะมีความคิดเก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อยบ้างนะคะก็บอกเลยว่ามันถ้าคุณกำลังวางแผนอยู่ก็สามารถจะเป็นไปตามแผนตามเป้าหมายเอาไว้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะพยายะคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้มันอาจจะไม่ใช่เกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บแต่มันเป็นเรื่องของ ความรุนแรงภาวะอารมณ์ของเราอย่าตะบะแตกนะสมาธิที่ผ่านมาที่มีเนี่ยดีอยู่แล้วอย่าไปโมโหฉุนขาดแล้วตะบะแตกอารมณ์ร้อนขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหทุบทุบทุกอย่างที่ขวางหน้าอะไรเงี้ยคือเหมือนกับมันไม่ใช่การทุบจริงหรอกนะคะแต่หมายถึงเปรียบเทียบกับภาวะอารมณ์ของเราที่แบบโอ้โหฉันจะใส่อย่างเต็มที่เต็มแรงสุดท้ายพอมันใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลยค่ะมันกลับจะรับรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแต่ความเสียหายที่ตามมาหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของภาวะอารมณ์รุนแรงอารมณ์เลือดร้อนเลือดขึ้นหน้านั่นเองนะ ต่อมา2ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เป็นตำแหน่งของทาสาแล้วก็ทาสีเนาะเกี่ยวกับเรื่องของบริวารคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเราเองหรือว่าลูกน้องนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยบริวารที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยเราได้เขามาก็เหมือนกับแบกรับภาระนิดนึงค่ะคือเขาไม่สามารถจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้คิดเอาไว้นะมีเขาก็เหมือนไม่มีว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็ในสำหรับลูกน้องที่เป็นเพศตรงกันข้ามนะคะคนนี้จะเป็นคนที่เก่งคนที่แบบเฮ้ยพร้อมทุกสถานการณ์เป็นคนที่ไวมากเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีมากๆรวมไปถึงมีบุคลิกภาพที่ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันกับลูกน้องที่เป็นเพศตรงกันข้ามในช่วงเดือนนี้จะเป็นผลในทิศทางที่ดีมากกว่านั่นเองนะคะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคม 2563 นี้นะคะ